กบินทร์บุรีคึกคัก แห่ร่วมพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนยักษ์ อัศจรรย์มีน้ำปริศนาไหลออก ฮือฮาหนูน้อยแลเห็นเป็นเลขลอยเด่นชัดๆ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะบังเอิญเกิดเหตุอัศจรรย์ใจในระหว่างพิธี ตาดีแลเห็นเลขลอยเด่นชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆ ที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวดีๆ ของพี่น้องชาวบ้านหมู่สี่ ตำบลหาดนางแก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่เขารวมตัวกันมาอย่างเนืองแน่น เพื่อมาร่วมพิธีอัญเชิญ และแห่แม่ตะเคียนยักษ์ที่จมอยู่ใต้ทราย ขึ้นมาเก็บไว้ที่วัดวังบัวทอง และเราก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะหลังจากที่ยกต้นตะเคียนยักษ์ทั้งสองลงจากรถ จู่ๆบริเวณกลางลำต้น ก็ได้มีน้ำปริศนาไหลออกมา และที่เด็ดไปกว่านั้น ตรงจุดเดียวกันนี้ได้มีหนูน้อยที่มากับยาย แลเห็นเลขจากการโรยแป้ง เจ็ดกับห้า ชัดๆอีกรอบนะคะ เจ็ดกับห้า ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะนอกจากนี้แล้วที่เขาจะนำไปลุ้นรวยกัน เขายังขอตามเลขทะเบียนรถพ่วงที่ใช้ขนแม่ตะเคียนมาที่วัด ซึ่งก็สวยๆชัดๆ หกสี่ ห้าหนึ่งหกสี่ สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและความเชื่อของแต่ละบุคคล และที่สำคัญก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่เลขชุดนี้ พี่น้องหมู่สี่เขาขอจัดเต็มกันอย่างแน่นอน แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู และถ้าเพื่อนๆสมหวังและมีโชคกันแล้ว ก็อย่าลืมแบ่งเงินไปร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ จะได้ปังๆเฮงๆกันจ้า สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ